อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมครับมาติดตามรายการ Hello SET Zooom in กันนะครับพบปะทักทายทุกท่านเป็นประจำทุกเช้า เก้าโมงสิบห้า ของวันทำการที่ตลาดหุ้นไทยเปิดนะครับก็จะมาอัปเดตกันว่าตลาดหุ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาเช้าวันนี้นะครับทั้งใน อเมริกายุโรปเอเชียแต่ละตลาดเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็มีประเด็นข่าวสารอะไรที่เราจะต้องติดตาม ก่อนที่ตลาดหุ้นไทยจะเปิดกันในช่วง สิบโมงนี้นะครับ วันนี้เริ่มต้นไปดูตลาดหุ้นกันก่อนช่วงเมื่อคืนนี้เป็นอีกหนึ่งคืนที่เขียวสดใสสำหรับตลาดหุ้นฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีก็ยังคงเป็นหุ้นในกลุ่มที่นำตลาดนะครับช่วงนี้มีแต่ข่าวดีออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ถ้าไปดูที่ดัชนีหลักสามตัวนะฮะเราจะเห็นดาวโจนส์ที่ขยับบวกขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวก หนึ่งจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ NASDAQ ก็บวกขึ้นมา หนึ่งจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข่าวดีเยอะมากนะครับเข้ามาช่วยส่งเสริมสนับสนุนบรรยากาศการลงทุนหลายต่อหลายเรื่อง ไล่เรียงกันมานะครับตั้งแต่ประเด็นเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อที่ออกมาไม่ได้สูงมากกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้ก็เอื้อให้ทางธนาคารกลางสหรัฐที่เขากำลังจะประชุมกันเนี่ยนะครับคาดว่าก็น่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนอกเหนือจากนั้นครับสิ่งที่หลายคนจับตามองก็คือในช่วงปลายสัปดาห์นี้วันพฤหัสบดีเนี่ย การพูดคุยระหว่างทรัมป์กับสีจิ้นผิงก็น่าจะเกิดขึ้นแล้วตอนนี้บรรยากาศทุกอย่างก็ดูเป็นไปในทิศทางเชิงบวกต่างฝ่ายต่างก็รู้สึกเหมือนว่าพร้อมที่จะพูดคุยกันนะครับ ถ้าเราไปดูเราจะเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยปรับตัวร่วงลงมาค่อนข้างชัดเจนสวนทางกับหุ้นนะครับ ก็บ่งชี้ชัดเจนครับว่าตลาดตอนนี้กำลังคาดหวังว่าทั้งสองประเทศจะคุยกันแล้วได้ผลลัพธ์ในเชิงบวกแต่จะได้จริงหรือเปล่าเนี่ยอาจจะต้องรอติดตามการ คุยกันอย่างเป็นทางการเพราะว่าเส้นตายจริงๆมันยังไม่หมดนะฮะ เส้นตายจริงๆมันจะไปจบในช่วงสักประมาณวันที่สิบพฤศจิกายนบางคนก็เลยมองว่าเอ๊ะ เขาอาจจะยังไม่อยากคุยให้มันจบรอบนี้ก็ได้ต่างฝ่ายต่างอาจจะอยากได้ดีลที่ดีกว่าสำหรับตัวเองก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้ตลาดมองในเชิงบวกแล้วก็ตลาดหุ้นขึ้นมาเยอะราคาทองคำย่อลงไปก็สะท้อนให้เห็นชัดเจนครับว่านักลงทุนค่อนข้างคาดหวังจากการประชุมจากการเจรจาร่วมกันของทั้งสองประเทศนี้นะครับ NASDAQ เมื่อคืนบวกขึ้นมาถึง หนึ่งจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ละดัชนีเนี่ยก็ขึ้นมาทำจุดสูงสุดใหม่ได้อย่างต่อเนื่องทีเดียวครับขณะที่ทางฝั่งของยุโรปนะฮะถ้าไปดูเยอรมันเนี่ยเมื่อคืนก็บวกได้ ศูนย์จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ อังกฤษบวก ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ฝรั่งเศสบวก ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ทางฝั่งของยุโรปอาจจะไม่ได้คึกคักหวือหวาเท่ากับหุ้นอเมริกาอเมริกาเนี่ยมีหุ้นเทคโนโลยีเยอะนะครับแล้วก็มีการประกาศผลประกอบการออกมาในเชิงที่เป็นบวกอย่างมากในช่วงก่อนหน้านี้นะครับบรรยากาศการลงทุนก็เลยดูสดใสเป็นพิเศษขณะที่ทางฝั่งของเอเชียนะครับ จริงๆตลาดที่มีหุ้นเทคโนโลยีเยอะๆอ่ะอย่างญี่ปุ่น อย่างเกาหลี อย่างไต้หวันนะครับ ก็ปรับตัวขึ้นมามากในช่วงก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้ก็เริ่มแผ่วๆลงไปบ้างนะครับ ย่อลงไปนิดหน่อย ยังไม่เยอะ ย่อไม่เยอะนะฮะ นิกเกอิสองสองห้าเนี่ยยังคงยืนเหนือระดับ ห้าหมื่น จุดได้แข็งแรงนะครับ เช้าวันนี้อาจจะติดลบมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ จุด หรือว่า ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ดัชนีล่าสุดก็ ห้าหมื่นสามร้อยยี่สิบหก จุด ก็ยังถือว่าเป็นช่วงที่ตลาดหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยขึ้นมาแบบแข็งแรงทีเดียว ขณะที่จีนนะฮะ เซี่ยงไฮ้อาจจะติดลบไปนิดหน่อย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฮั่งเส็งลง ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็ย่อไม่มาก เป็นวันที่อาจจะขึ้นมาเยอะแล้วก็เริ่มถอยบ้างนะครับ ขณะที่ตลาดหุ้นไทยจริงๆเมื่อวานนี้ก็ปรับตัวบวกนะครับ แต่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 ต้องโน้ตตัวใหญ่ๆเลย เป็นการบวกขึ้นมาจากตัวเดลต้า ถ้าไม่นับเดลต้าเนี่ยเมื่อวานนี้จริงๆหุ้นไทยติดลบนะครับ เราเห็นหุ้นติดลบกันหลายตัวเหมือนกัน เขาคอสปีเกาหลีนะครับ ติดลบไปเกือบเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเช้าของวันนี้ วันนี้สัญญาณจากทางฝั่งเอเชียไม่ค่อยดี โดยเฉพาะทางฝั่งเอเชียเหนือเนี่ยนะครับ เอเชียทางฝั่งตะวันออก พวก จีน ญี่ปุ่น เกาหลี แดงหมดเลยนะครับ แต่ใกล้ๆบ้านเราอย่างอินโด วันนี้ก็บวกนิดหน่อย ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ฟิลิปปินส์บวก ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ เวียดนามติดลบไป ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ตามกันว่าตลาดหุ้นไทยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ บางคนก็บอกว่าถ้า หุ้นเขียวแต่บวกเฉพาะตัวเดลต้าตัวอื่นไม่บวกเนี่ยมันก็อาจจะไม่ค่อยเป็นประโยชน์กับนักลงทุนส่วนใหญ่เท่าไหร่ แต่บางคนก็มองแตกต่างกันนะครับ มองว่า ถ้าดัชนี ปรับตัวบวกได้นะครับ มันก็สร้างบรรยากาศเชิงบวกโดยรวม เมื่อวานเนี่ยหุ้นไทยขึ้นไปถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า จุด ก่อนที่จะไหลรูดลงมานะครับ ลงมาเนี่ยประมาณ ยี่สิบ กว่าจุดทีเดียวนะครับ เพราะว่าเราปิดที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสาม จุดนะครับ ปิดเกือบโลเลยนะครับ เดลต้าเนี่ยบวกเยอะนะครับ แต่ยังประคองตลาดไม่ได้นะครับ หุ้นบวก เก้า จุดก็จริงนะครับ แต่จริงๆเฉพาะตัวเดลต้าเนี่ยก็น่าจะบวกขึ้นมา สิบ กว่าจุดละ แปลว่าถ้าหักเดลต้าออกเนี่ยหุ้นไทยติดลบนะครับ เดี๋ยววันนี้ดูต่อว่าหุ้นไทยจะเป็นไปในทิศทางไหนกันบ้าง ส่วนประเด็นข่าวมีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวลองไล่เรียงดูพาดหัวข่าวหลักๆครับ เช้าวันนี้นะครับเขาก็บอกว่าตลาดหุ้นอเมริกาถ้าดูตัวฟิวเจอร์สเนี่ยค่อนข้างทรงๆนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนนี้ขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่ จากความคาดหวังเรื่องของเฟดที่จะลดดอกเบี้ยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวสัปดาห์นี้ตามผลการประชุมเฟดแล้วก็ตามการคุยกันของฝั่งสหรัฐอเมริกากับฝั่งของจีนนะครับ ระดับเจ้าหน้าที่ก็เดี๋ยวคุยกัน แล้วก็ระดับผู้นำสูงสุดก็จะมีการพบปะเจรจากันด้วยเช่นกันนะครับ ได้ข้อสรุปหรือเปล่าเดี๋ยวมาติดตามกันอีกที ทางฝั่งของญี่ปุ่นนะฮะก็มีข่าวว่าคุณทาคาอิชิเนี่ย เข้าพบกับทางฝั่งของคุณทรัมป์เพื่อเจรจาประเด็นเรื่องของการค้าด้วยเช่นกัน อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่ช่วยผลักดันตลาดหุ้นญี่ปุ่นในช่วงที่ผ่านมาได้ ค่อนข้างสดใสคึกคักต่อเนื่อง ญี่ปุ่นเนี่ยมีประเด็นเรื่องของการเปลี่ยนตัวผู้นำดันหุ้นมารอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ช่วงก่อนหน้านะฮะก็มีประเด็นว่าคุณทากาอิชิ นายกคนใหม่ของเขาเนี่ยจะเข้าไปคุยเจรจาคุณทรัมป์บนเวทีเอเปกก็ดันหุ้นมาได้อีกรอบนะครับ ก่อนที่วันนี้จะเริ่มแผ่วลงมาบ้าง ขณะที่ทางฝั่งของญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะวันนี้มี รัฐมนตรีกระทรวงเศรษฐกิจ ชุดใหม่เป็น cabinet เป็นคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ของเขาเนี่ยก็มีการพูดถึงเรื่องของค่าเงินเยน อันนี้อาจจะ เป็นเรื่องที่คนไทยบางคนอยากรู้ บางคนคนไทยก็อาจจะเตรียมตัวไปเที่ยวญี่ปุ่น ก็จะสนว่าค่าเงินเยน แนวโน้มแข็งค่าอ่อนค่ายังไงบ้างนะครับ หรือว่าใครลงทุนในตลาดหุ้นญี่ปุ่นอยู่ ก็อาจจะอยากตามข่าวเรื่องของค่าเงิน เขามีการพูดแบบนี้ฮะ ก็คือนโยบายเรื่องของค่าเงินเยน คือไม่ได้ประกาศไม่ได้ประกาศออกมาเป็นทางการนะครับ แต่ รัฐมนตรีชุดใหม่ ที่ดูแลด้านเศรษฐกิจของญี่ปุ่นเนี่ยเขาออกมาพูดในทำนองที่ว่าถ้าค่าเงินเยนนี่อ่อนค่าเนี่ยมันก็น่าจะเป็นผลบวกกับเศรษฐกิจของประเทศ เขาก็จะส่งออกอะไรกันง่ายขึ้น คนเดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่น เงินไหลเข้าประเทศกันได้ดีขึ้นนะครับ การส่งออกน่าจะเป็นตัวขับเคลื่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าทางฝั่งรัฐบาลชุดใหม่ น่าจะมีแนวนโยบายอยากจะเห็นค่าเงินเยนที่อ่อนค่านะครับ อาจจะอ่อนค่ามากกว่าปัจจุบันหรือไม่อย่างไรก็เดี๋ยวรอติดตามกัน ส่วนเงินเยนเมื่อเทียบกับบาทเนี่ยนะครับ ก็ น่าจะร้อยเยนอยู่แถวสักประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง บาทแถวๆนี้เองนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่เงินบาทค่อนข้างแข็งเมื่อเปรียบเทียบกับเงินเยน เงินเยนเนี่ยอ่อนค่าลงมาได้อย่างชัดเจนมากในช่วงที่ผ่านมานะครับ แต่ทางฝั่งของคุณทรัมป์ทางฝั่งของอเมริกาจะชอบหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวต้องคุยกันนะครับ เพราะว่าทางฝั่งของอเมริกาเนี่ยไม่ค่อยอยากให้ใครทำเงินตัวเองให้อ่อนค่ามากๆแบบนั้นนะครับ เขาบอกว่าจะเป็นการเอาเปรียบเรื่องของการค้าระหว่างประเทศกัน ก็เดี๋ยว ผู้นำสองประเทศนี้คุยกัน อาจจะมีประเด็นเรื่องของค่าเงินคุยกันด้วยนะครับ ส่วน Macquarie นะครับมีการออกมาเตือนนะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนนี้ตลาดคาดหวังเรื่องการเจรจาระหว่างคุณทรัมป์คุณสีจิ้นผิงเยอะมากนะครับว่าเออน่าจะได้ผลดีนะครับ น่าจะคุยออกมาในเชิงที่สร้างสรรค์ เพียงแต่ว่า Macquarie เนี่ยก็ออกมาเตือนครับว่าการเจรจาการค้าเนี่ยมัน มันยังอยู่ไกลจาก จุดที่จะได้ข้อสรุปนะครับ ก็อย่างที่ผมเรียนคุณผู้ชมไป เส้นตายจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ สิบ พฤศจิกายน หรืออาจจะยืดเส้นตายออกไปอีกก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นณสิ้นเดือนนี้ที่เขาจะคุยกันเนี่ยก็คือ สามสิบ ตุลาคมที่ทางสองท่านเนี่ยคุณสีคุณทรัมป์จะคุยกันเนี่ยมันยังไม่ถึงเส้นตายถูกไหมฮะมันยังมีเวลาอีกประมาณ สิบ วัน เพราะฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะยังไม่จำเป็นต้องคุยให้จบภายในรอบนี้ก็ได้ เส้นตายยังมาไม่ถึงต่างฝ่ายอาจจะอยากดึงเวลาประวิงเวลาเพื่อรอ ข้อเสนอที่ดีกว่าจากอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งตั้งความหวังมากเกินไปว่าว่าจะเจรจากันได้จบภายในสัปดาห์นี้นะครับตลาดอาจจะมองโลกในแง่บวกเกินไปก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับก็โน้ตในส่วนนี้เอาไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ ส่วนรายการช่วง สิบโมงเดี๋ยวมี อะไรบ้างมาฝากกันไปดู Highlight กันก่อนนะครับวันนี้ SET Navigator ภาคเช้าครับจะมีทั้งเรื่องของโครงการTISAนะครับที่ทางประธานตลาดหลักทรัพย์เนี่ยบอกว่ากระทรวงการคลังเห็นชอบในหลักการของโครงการออมหุ้นระยะยาวแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกัน แล้วก็มีนักเศรษฐศาสตร์ออกมาเตือนครับว่าผลตอบแทนพันธบัตร อาจจะพุ่งสูงขึ้น bond yield รุ่น สิบ ปีเนี่ยอาจจะพุ่งไปถึง หกเปอร์เซ็นต์ นะครับปัจจุบันอยู่แถวๆสี่ เอาของอเมริกานะครับ สี่ สี่ ต้นๆเท่านั้นเองนะฮะ เพราะอะไรที่เขามองว่า bond yield จะพุ่งไปขนาดนั้นนะครับทั้งๆที่ดอกเบี้ยเป็นขาลงเนี่ยก็เดี๋ยวจะมาตามกัน Thai Market Insight นะครับวันนี้คุยกับนักวิเคราะห์เช่นเคยหากลยุทธ์การลงทุนในหุ้นประจำวัน Stock of the Day เป็นตัว AMATA นะครับแล้วก็ DR Zooom in วันนี้อัปเดตตัว Microsoft กันนะครับอาจจะต้องคุยยาวไปถึงงบไตรมาสแรกของปีหน้าเลยนะครับว่าแนวโน้มน่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับทั้งหมดนี้ติดตามได้ในรายการ Set Navigator ช่วงสักประมาณ สิบโมงนะครับกลับมาพบกับผมและทีมงานกันอีกครั้งหนึ่งครับ